เอาไปให้หลานเฮากินสิบ่ตายก่อนบ่
โอ้ยจะมึงสลาดลื่นหมอนะอีนาดเอ้ยหมอเขาว่าจังไหนสั้น
ป๊าดคืออยู่ได้
ขอบคุณด้วยค่ะคุณหมอ ตายแล้วเว้ยไม่ดังอยู่อยู่บ่ มีคนอยู่บ่
มีหยังล่ะเฮ้ย มาพี่มาพี่
เป็นจังไดล่ะเฮ้ยพ่อดองไปไสได้ยินข่าวว่าบ่สบาย
กะไข้แน่แล้วล่ะเฮ้ยกินยาตามหมอสั่งกินอาหารที่หมอบอกอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ
สั่นแล้วบอกคนแน่ เฒ่ามาก็อย่ากินเหล้าหลายต้องรักษาสุขภาพ
จักสิให้บอกจังได บอกตั้งแต่เป็นบ่าวเฒ่าป้านนี่จนเฒ่าหัวงอกเว้าได้ก็บ่ฟัง
จังซี่ล่ะเนาะเฮ้ยคู่ฮักคู่แค้น
ว่าแต่โตมาหาเฮามีหยังอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยลืมไปเฮาว่าสิมาขอกกล้วยต้นแหน่จักต้นนี่แล้ว
ต้นกล้วยมันก็สิอึดบ่เฮ้ยอยู่ในสวนพุ่น ไปขุดเอาอยากได้ต้นใดก็ได้ เออโตคือบ่บอกลูกเขยมาขุดล่ะเฮ้ยเฒ่าป้านมันขุดบ่ได้ดอกเดี๋ยวก็เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บนี่อีก
โอ้ยน้องเอ้ยเขาก็มีเวียกมีงานของเขาหั่นล่ะอันไหนพอเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดไปนี่ล่ะไสล่ะกระจกอยู่ไส
ก็ล่ะลูกเขยโตก็บ่กล้าใส่มันเนาะมันหน้าที่ของมันเด้นั่น ใส่มันแน่บรรลุนอย่าย่านหัวมันน่ะ
ไสล่ะบ่กระจกอยู่ไสล่ะ
อยู่ในต้นไม้นั่นละ
เออซ้ำนี่ก็พอแล้วเว้ย
ตัวเสียต้นกล้วยไปหยังล่ะนี่
โอ้ยก็ไปให้หลานแล้วเว้ยหลานบ่สบายไปหาหมอมาเมื่อวานนี้
เฮ้ยหลานเป็นหยังแห้งอยู่บ่หมอว่าจังไดล่ะ
โอ้ยหมอเขาบอกว่า
สวัสดีค่ เป็นอะไรมาคะวันนี้
จักหลานอีสันเป็นหยังหรอกค่ะบ่ขี้บอกมาหลายมื้อแล้วค่ะ
ไม่ถ่ายมากี่วันแล้วคะ
สองครับ
2 วันเองเหรอ
ไม่ครับ2 สัปดาห์ครับ
ป๊าดคืออยู่ได้
มันเป็นจั่งใดน้อคุณหมอ มันค่อยสิเซา
น้องคนน่าจะท้องผูกนะคะคุณแม่ ท้องผูกนี่ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ จากการที่ดื่มน้ำน้อย รับประทานอาหารที่มีกากใยน้อย ทำให้ลำไส้นะคะเคลื่อนไหวได้ช้าลงนะคะ ส่งผลให้น้องขับถ่ายไม่ปกติค่ะ
แล้วสิให้แม่เฮ็ดจั่งใดน้อหลานแม่ค่อยสิเซาคุณหมอ
ค่ะ ต้องฝึกให้น้องนะคะ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆนะคะ อย่างน้อยวันละ8แก้วค่ะ น้ำนะคะก็จะไปช่วยให้ลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้นนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะก็จะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
ได้ยินคุณหมอเว้าบ่ล่ะลูก
ค่ะ แล้วก็ให้น้องนะคะกินอาหารที่มีกากใยสูง ผลหมากรากไม้บรอกโคลีแครอทอะโวคาโด แล้วก็กล้วยเป็นต้นนะคะคุณแม่ ได้ยินไหมตัวเล็ก
ได้ยินครับ
ขอบคุณเด้อค่ะคุณหมอ อิหยังน้อคุณหมอก็ได้จักเว้าภาษาหยังบรอกโคลีแครอทบรอกโคโลกล้วยเป็นต้น โอ้ย หมอเพิ่นบอกมาก็จักอิหยังเฮาก็จำบ่ได้เฮาละบ่รู้แครอทบรอกโคลีบรอกโคโล
ฮะ แครอทบรอกโคลีเฮาก็พอรู้อยู่ แต่ว่าอันสุดท้ายอิหยังบัฟฟาโลเฮาบ่เข้าใจดอกเฮาบ่รู้มันบ่มีดอกบ้านเฮานั่น
โอ้ย นี่ล่ะเฮ้ยต้องเฮาเข้าใจ คุณหมอเพิ่นบอก เพิ่นก็ว่าให้กล้วยเป็นต้นนี่ล่ะเฮาจำได้ตัวนี้กล้วยเป็นต้นนี่
กล้วยเป็นต้นนะคะคุณแม่
ตาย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 หมอคือว่าจังซั้นคือว่าแหกล้วยเป็นต้นไปให้หลานน้อบัดนี้ โอ้ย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 
โอ้ย หมอก็บอกจั่งซี้ได้ว่าให้เอากล้วยเป็นต้น
โอ้ยสิเอากล้วยจังซี่บ่ไปให้หลานมันสิเศร้าบ่คันบ่ติดว่ามึงเป็นดาวบ่กูสิด่ามึงว่าอีปึก
โอ้ยอีนี่มันคือบอกกูจั่งซี้แล้ว
กูก็เว้าถูกละตัว หมอก็ย้ำอยู่ตัวว่ากล้วยเป็นต้นหาอยู่นี่ละจะข้าวเลี้ยงหลานก็เลี้ยงบ่กุ้มโอ้ยมันให้ยากอยู่เนาะ
โอ้ยอีนี่มันไปไสล่ะ กูผิดอยู่บ่เอากล้วยเป็นต้นไปให้หลานนี่โอ้ยแม่นหยังล่ะนี่
นี่ล่ะเขาจังว่าเอิ้นต้นกล้วยเอาแบบนี้ไปให้หลานกินมันจังสิเศร้า อันนั้นเขาเอิ้นนอกล้วย นี่เอาจังซี่นี่ เขาจังมาเอิ้นว่ากล้วยเป็นต้น เอาไปให้หลานกินมันจังสีเศร้าอันจังสั่นเขาเอิ้นนอกล้วย
โอ้ย เอากล้วยไปต้นจังสี่ เอาไปให้หลานเฮากินสิบ่ตายก่อนบ่
โอ้ยจะมึงสลาดลื่นหมอนะอีนาดเอ้ยหมอเขาว่าจังไหนสั้น
หมอเขาก็ว่าให้กินอาหารกากใยสูงๆก็กล้วยเป็นต้นนี่ล่ะ
ก็นั่นล่ะกล้วยเป็นต้นมันก็อย่าเถียงหมอที่ล่ะนี่นี่กล้วยเป็นต้นกล้วยเป็นต้น อันนั้นมันนอกล้วยกันยังวะ
เออสนะก็ขอบใจได้หลายเว้ยคันบ่มีโต้นี่หลานเฮาบ่เศร้าแท้ๆสนะก็ถ่ายอยู่นี่ก่อน อ้าวนี่ของฝาก ตุ่มปลาคอให้พ่อดองกินน้ำ
ขอบใจหลายๆเด้อแต่ผัวเฮาคือสิกินบ่ได้ดอกช่วงนี้
เอ้าเป็นหยังคนสิกินบ่ได้
แต่คุณหมอบอกว่า
แม่คะ ให้พ่อกินยาตามที่หมอบอกนะคะ
ค่ะคุณหมอ
ช่วงนี้ให้คนไข้งดของดองก่อนนะคะ สัก 2-3 อาทิตย์ค่ะ ไม่งั้นอาการมันจะกลับมาอีกนะคะ
ค่ะกินยาตามหมอบอกแล้วก็งดของดองเนาะค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณแม่
จ้ะแม่กลับเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอบอกให้งดของดอง
โอ้ยจังฝึกน้อยอีนี่เนาะ
เอ้ามันคือว่าจังสั้น
โอ้ยมึงก็กินคนเดียวแต่อีปึกปลาคอต้อบักใหญ่หนึ่ง
สิปึกจังไดมันเถื่อกูว่าไปกินนี่ผัวกับว่ากูกินอ่างอีก
เอาสนะก็จะไปเถียงหมอสนะมันสิบ่เศร้า
แม่นแม่นเอา
เอามากันนะ โอ้ยสนะเฮาก็สิเมื่อก่อนเอากล้วยไปต้นไปให้หลานก่อน
ไปเลยเอา
ต้นกล้วยนี่สมัยใหญ่แท้น้อเฮ็ดจังไดหลานเฮาสิกินหมดน้อนี่น้อ
ข้าเราเสียได้เว้ยต้มปลาคอน่ะหมอให้งดของดองเป็นอาทิตย์พุ่นได้เฮ้ย